เคยสังเกตไหมทำไมบางแบรนด์ขายแพงชิบหาย <laughs> แต่ว่าคนก็ยังยอมซื้อ เพราะเขาไม่ได้ขายสินค้า เขาขายความรู้สึกที่คุณอยากจะเป็น branding ไม่ใช่การเลือกใช้โลโก้ เลือกใช้สี หรือการทำคลิปสวยๆ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นในหัวลูกค้าก่อนที่เขาจะคิดด้วยซ้ำมันคือภาพลักษณ์ความรู้สึก ความคุ้นเคย ลองคิดง่ายๆเวลาคุณเลือกมือถืออะคุณแทบไม่ได้ไล่สเปคดูเลยว่ามันดีไม่ดียังไง คุณเลือกจากอะไรที่มันเด้งขึ้นมาในหัวคุณก่อน และนั่นแหละคือพลังของ branding ทำไม branding ถึงสำคัญ ในทุกวันนี้ตลาดอะสินค้าแม่งเต็มไปหมดเลย นั่นก็ดีนี่ก็ดี แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าเราเลือกอะไรดี ดังนั้นสิ่งที่คนใช้เลือกเนี่ยก็คือ branding เนี่ยแหละเขาไม่ได้เลือกจากสิ่งที่ดีที่สุด เขาเลือกว่าอันไหนเนี่ยเข้ากับเขาที่สุดทำให้เขาเป็นเวอร์ชันที่ดีกว่า อย่างไนกี้ยังไม่ได้ขายรองเท้านะ แต่เขาขาย mindset ว่า just do it แค่ทำมันซะ เขาขายความพยายาม ขายความเป็นตัวเอง ขายความรู้สึกที่ว่ามึงต้องทำให้ได้ เขากล้าพอที่จะพูดเรื่องที่เสี่ยง ยืนข้างความถูกต้อง พูดเรื่องความเท่าเทียม และนั่นแหละทำให้ลูกค้ารู้สึกผูกพันมากกว่าการซื้อของทั่วไป branding ที่แข็งแรง คือลูกค้าเนี่ยเชื่อคุณแม้กระทั่งยังไม่ได้ลองสินค้า ยอมจ่ายแพงแม้มีตัวเลือกที่ถูกมากกว่า และกลับมาซื้อซ้ำโดยไม่ต้องโฆษณาไล่ตาม สุดท้ายคนอาจลืมสิ่งที่คุณพูด แต่เขาไม่ลืมความรู้สึกที่แบรนด์คุณมอบให้เขา และความรู้สึกนี้แหละคือราคาที่แท้จริงของ branding